เอาขี้งัวเด้อ
ดูคุบยา
เออ กระโดดสิเราไปวิ่งกันเริ่มไปวิ่งกันเราไปวิ่งกันเราไปวิ่งกันหนึ่งสองสามวิ่งแล้ว วิ่งมาไหมกระโดด เอาน้องเงินวิ่งมาคนเดียวแล้ว น้องเงินวิ่งมาคนเดียวเร็ว วิ่งมาหน้ากล้องนี่วิ่งมาหน้ากล้องวิ่งมาคนเดียววิ่งมาตรงนี้เลย แล้วกระโดด
ขาพลิกเลย
วิ่งกันใหม่วิ่งกันใหม่ เดี๋ยวลุงจะแพนตามนะ วิ่งกลับมา วิ่งกลับมาตรงนี้วิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นน้ำเงินวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เริ่มปวดท้องเนี่ย
<laughs>
พี่วินโดดตรงนี้ให้ดูหน่อย
โดดลงน้ำเหรอ
เจ็บไตเลย
เข้ามา ไม่เอาดิฟรีปืนลุงยอง
ฮะ
โดดให้ดูหน่อย
ไม่เอาดีกว่า
โดดสระเนี่ย
ไปเราไปวิ่งใหม่ไปวิ่งใหม่เลย
ไปชนะ
มาวิ่งมา กระโดดข้ามกล้องเร็ว
ปวดเยี่ยวอ่ะ ลุงปวดเยี่ยวกันไม่ไหวแล้วเนี่ย
เราเยี่ยวนั่นเอง
ถ่ายรูปคนเดียวเว้ย
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายถ่ายแนวนอนสิ
เยี่ยวตรงไหน
ถ่ายแนวนอนอยู่ถ่ายแนวตั้งทำไม
เลิกถ่ายก่อนหนูปวดเยี่ยว
เออไปไม่ต้องถ่าย
ไม่ได้ถ่ายนะนี่
เออมา
ไม่ได้กดถ่ายเลย
โอเค
นะ
เขาไม่ถ่ายเขาไม่ถ่ายไม่ถ่ายไปเยี่ยวตรงนู้นไปเยี่ยวในป่าตรงนู้นไปเยี่ยวบ้านนู้น
พี่ไม่ได้กดถ่ายเลยดูเลย เดี๋ยวไปถ่ายหาถ่ายหมาดีกว่า
อืม